สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับช่วงเช้าๆเนาะ กับพ่อใหญ่กานต์ Channal ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง ชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะ ก็ได้ อ่า ยกเสายกเฮียนเสาลงหลุมพี่น้อง มื้อนี้สองหลังนำกันเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนเนาะครับเนาะ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียน อ่า อันนี้เป็นบ้าน อ่า บ้านเจ้แอ๋วพี่น้อง บ้านเจ้แอ๋วเนาะ บ้านเจ้แอ๋ว เจ้แอ๋วสุดสวยครับ ลูกสาวใหญ่ของพ่อแหลมเนาะ ของพ่อแหลมแม่น้อยครับนี่ นี่ครับ ชุดสีชมพูอ่อนๆนี่ล่ะ แม่แอ๋วครับนี่ อ่า ผู้หญิงแกร่งมนุษย์แม่ที่เป็น ที่เป็น เป็นมนุษย์แม่ที่หัวใจแกร่งพี่น้อง นี่ครับ หาเงินหาคำมาสร้างบ้านสร้างเฮียน นี่ครับ อยู่กับลูกสาวเราเนาะ อืม อยู่กับลูกสาวลูกชาย ลูกสองคนพี่น้อง เฮ็ดหอยอเฮียนขึ้น อ่า ถือว่าสุดยอดละพี่น้องเนาะ มนุษย์แม่ที่สุดยอดละ อ่า นี่ทีมงานผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง อ่า ผู้นำชุมชน ก็ได้มาเบิ่งมาแยงลูกบ้านนำกันพี่น้อง ปาบ่ได้ทิ่มบ่ได้ละเนาะพี่น้อง อยู่ในชุมชนก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเบิดนั่นแหละพี่น้องเนาะ เออ ไผยกหอยอเฮียนถ้าไปบอกไปกล่าวก็มาเบิดทุก ทุกผู้สู่คนสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง นี่ครับไส้เนาะ ติดเสาเอกเสาโทนะครับเนาะ
เอาลง YouTube เด้อ
มื้อนี้ยกสองเสาพี่น้องสองต้น ยกสองต้นเสาเอกกับเสาโทซะก่อน
ไปเบิ่งช่อง YouTube เด้อ แม่เรียกเบิ่ง
อืมยกเสาเอกเสาโทซะก่อน
เบิ่งเจ้าของบ้านกัน
นี่ครับนี่
นี่เจครับ
นี่แหละครับเจ้าของบ้านงามบ่
เจ้าของบ้านคนสวย
เออ แม่เลี้ยงแอ๋วพี่น้องนี่แม่เลี้ยงแอ๋ว เออแม่เลี้ยงแอ๋วสุดสวยครับนี่
เจ้าของบ้านงามงาม
นี่ครับ เป็นมนุษย์แม่ที่แข็งแกร่งพี่น้อง
นี่ครับเจ้าของบ้าน
สู้ทุกอย่างเนาะ อ่า ยิ้มได้เมื่อภัยมา ยิ้มได้ทั้งน้ำตาพี่น้อง โอ้ ถือว่าสุดยอดพี่น้องนี่ อืม เป็นมนุษย์แม่ที่หาเงินหาคำมาสร้างบ้านไว้กับให้ลูกให้เต้าพี่น้อง นี่แหละครับ เนาะ คนเฮาเนาะ บ่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหนก็ยืนสู้ได้โดยลำแข้งลำขาเจ้าของพี่น้อง นี่ครับ นี่อาจารย์พี่น้อง พ่อพราหมณ์เนาะ พ่อพราหมณ์ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทุนพี่น้อง พ่อใหญ่ทุน พ่อพราหมณ์ประจำหมู่บ้านพ่อใหญ่กานต์ อันนี้เสี่ยวเลี้ยงเนาะ ทีมงานช่างพราหมณ์คือกัน เอ่อ ทีมงานช่าง ช่างพราหมณ์เสี่ยวเลี้ยงนี่แหละครับ รับเหมาหลังนี้เนาะ
พี่ทั้งพี่บ้านเสานี่ว่าพี่
นี่แหละครับ เจ้าของบ้านก็พรมน้ำมนต์เนาะ เออ พรมน้ำมนต์หดเสา ให้อยู่ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้อยู่จุ่มๆ <laughs> ให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง นี่แหละครับ จากนั้นมาก็แม่ใหญ่นะ อันนี้แม่ใหญ่กองพี่น้อง แม่ใหญ่กอง แม่ใหญ่ อ้ว แม่ใหญ่ไหวพี่น้องนี่ อ่า ก็ได้มาค้ำคูณให้ลูกให้หลานพี่น้อง หดน้ำมนต์ คำเว้าคำจาผู้เฒ่าผู้แก่ฮ่ำให้อยู่เป็นสุขเนาะ ให้อยู่เป็นสุขเป็นอันนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แล้วมีความชุ่มอกชุ่มใจ เงินคำไหลมาเทมานั่นล่ะพี่น้องเนาะ อ่า เงินคำไหลมาเทมา นี่แหละครับ หดเสามงคล เออ เอาน้ำมนต์น้ำพรมวิเศษเนาะครับเนาะ หดน้ำมนต์ต้นต้นเสา ให้เป็นเสาเอกเสาโทเสามงคล อ่า นี่แหละครับ นี่แหละครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนบ้านเฮาก็มาค้ำคูณพี่น้องเนาะ เออ มาค้ำคูณให้กับลูกกับหลานพี่น้อง มาค้ำคูณให้กับลูกกับหลาน นี่แหละครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีพี่น้องเนาะ ค้ำคูณ มีอยู่สองหลังพี่น้อง เสร็จจากหลังนี้แล้วทีมงานช่างก็จะไปยกอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ก็จะเป็นบ้านพ่อมนแม่แมทเนาะพี่น้องเนาะ อ่า พ่อมนแม่แมทก็จะยกคือกันพี่น้อง ยกเสาเอกเสาโท ยกอันนี้ให้มันแล้ว ยกไอ้เฮียนให้มันแล้ว มื้อนี้ทีมงานช่างเนาะ
คำมาหอย
นี่นะครับ เบิ่งนี่
สุร้อยเพิ่นได้ไข่ขามาห้อมคำในนอกคนในนอก ยังบ่ดังเว้ย
นี่ล่ะงาสมองแกหอยถอยเงินถอยถุงเงินถุงคำงาคำงาคูน
นี่นะครับ พ่อพราหมณ์เนาะ แล้วก็มีคำเว้าคำจาเด้พี่น้อง บ่ว่าเอาไปมัดซื่อๆเด้ ต้องมีคำเว้าคำจา เป็นประเพณีไทยบ้าน เป็นเป็นประเพณีของ อ่า ชุมชนบ้าน
บ่ได้แต่ว่ามันพราหมณ์ตาดีพราหมณ์ตาบอด
ไทยบ้าน
อ๋อมันบังเนาะ
ความเชื่อถือตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วพี่น้องเนาะ มีพ่อพราหมณ์มาฮ่ำมาเว้ามาจา
คนน่ะ
ในการยกเสาเอกเสาโทก่อนจะมัดไม้นะ ต้นกล้วย มีต้นกล้วย มีหมากอ้อย
มาเด้อผู้ชายมานี่
อืม
จับก็พอแล้ว
ก็ถือว่าซุ่มเย็นพี่น้องเนาะ ถือว่าซุ่มว่าเย็น
ยืนอยู่หันซิดไปก็ได้ดอกยืนอยู่หันซิดไปก็ได้ดอก
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มา
ใส่หลุมใส่หลินนะมือ
อันนี้แม่น้อยครับ แม่น้อยมาหดน้ำมนต์เฮียนลูกสาวใหญ่เล่านี่ บ้านลูกสาวใหญ่เล่า นี่แหละครับ แม่ของเจ้แอ๋วเนาะครับเนาะ มาค้ำคูณลูกสาวใหญ่ให้อยู่เย็นเป็นสุข นี่พ่อพราหมณ์ ฟังเบิ่งครับ
เอาวางงัวแม่ไล่สนอบ่ เอาวางไปเขาจองหรือสนอบ่ เอาวางข้องเก้ากำ เอาวางค่ำเก้าปุ่มนี่สนอเออ แม่มุกดา
นี่ครับ คำเว้าคำจาพ่อพราหมณ์เนาะ เออ อีหยังก็ดีเบิดพี่น้อง มื้อนี้ มื้อสันวันดี อีหยังก็ดีเบิดเนาะ ยกเสายกหลุม ขุดก้นหลุมเสา ดีเบิดทุกอย่างพี่น้อง เฮ็ดแล้วมันดี อยู่แล้วมันเย็นชุ่มเนื้อเย็นใจพี่น้อง
ยกตัวนี้ก่อน
อีกจักหน่อยทีมงานช่างก็จะยกขึ้นพี่น้อง เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไปลูบไปคลำ ยกขึ้นได้จักหน่อยหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะออก บัดนี้ให้เป็นทีมงานหน้าที่ช่างที่ต้องยกเสาขึ้นตั้งเนาะ เสาลงหลุม นี่แหละครับ พี่น้องไทบ้านนะครับเนาะ ไปบอกไปกล่าวก็มาเบิดอะครับพี่น้อง เออ มาเบิดอะ มาค้ำมาคูณให้กับลูกกับหลาน อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ๊แอ๋ว เออ ค้ำคูณอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขครับ
ซื้อเลขบ่ซื้อเลขจักเทื่อ
นี่ครับ ยกขึ้นแล้วนะ เสาเอกเสาโทยกขึ้น นี่นะครับ ค้ำคูณ พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ไปย่อเสาซอยแล้วพี่น้อง เพราะพ่อใหญ่กานต์คาแต่ถ่ายยูทูบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ ก็ขออนุญาตเจ๊แอ๋วเจ้าของบ้านไปแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายลงยูทูบเก็บไว้พี่น้อง มันเป็นอนุรักษ์ประเพณีเนาะ ถ้าหากว่าวันหน้าฟ้าใหม่ได้หลายปีดีดักก็มาเบิ่งยูทูบช่องพ่อใหญ่กานต์ เจ้าของบ้านเพิ่นก็ยังเห็นตอนยกบ้านยอเฮือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้เป็นหลัก เป็นไอ้จารึกไว้ในความทรงจำดีๆ พี่น้อง ประเพณีไทบ้านบ้านเฮาเนาะ นี่แหละครับ
ใส่อีกนะ ยามมื้อแลง
แล้วจากนี้ก็ยกเสาแล้วก็จะหาข้าวหาน้อง เอ่อ หาข้าวหาน้ำให้พี่ให้น้องเฮากินพี่น้อง นี่แหละครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ นี่แหละครับ เวลายกบ้านยอเฮือนก็เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่มาพี่น้องเนาะ ซุมผู้เฒ่าผู้แก่ก็ลูกหลานให้ความเคารพนับถือ บ่ป๋าบ่ถิ่มก็ให้เพิ่นมาได้ค้ำคูณกับลูกกับหลานพี่น้อง นี่เสาต้นที่สองพี่น้อง เสาเอก เสาโท เสาโทกำลังขึ้น
โอ้ย มันไปบ้าเว้ย ไม่งัด
<laughs>
ไปเลยบ้าน
มันปัดออกไวๆอยู่บ่เบิ่ง
แล้วจากนี้ก็กินข้าวนำกันพี่น้อง เนาะ กินข้าวนำกันหาข้าวหาน้ำมาให้พี่ให้น้อง เออ กินข้าวแล้วก็จะได้ช่างกับทีมงานช่างก็จะได้ยกย้ายไปพู้นล่ะ บ้านพ่อมนแม่แมดเนาะ มื้อนี้คือกัน นะครับเนาะ ยกเสาลงหลุมคือกันครับ เสาเอกเสาโท แต่ว่ากินข้าวง่ายแล้วก็ทีมงานช่างก็ได้หาพ่อมนแม่แมดเพิ่นหาไว้เนาะ เบิดมื้อ ให้ไปช่วยตั้งเสาน่ะแหน่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างช่างเนาะ เพิ่นก็โตของพ่อมนก็เป็นช่างอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดเองพี่น้อง อืม เฮ็ดเอง นี่ล่ะครับ นี่ แล้วแล้วก็หาข้าวหาน้ำมาให้กินพี่น้อง นี่ล่ะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีการพี่น้อง มีส่ำนี้เนาะ บ้านเฮาตอนเช้า นี่ล่ะครับ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาถ่ายลงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นประเพณีอันดีงามพี่น้องเนาะ หาเบิ่งได้ยาก เออ หาเบิ่งได้ยาก ถ้าเจริญกว่านี้ก็บ้านไผบ้านมันแหละพี่น้อง อืม ช่างก็เฮ็ดเป็นหน้าที่ของช่างไป
นี่ก็ห่มอยู่นี่
เอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กินข้าวนำกันพี่น้อง อ่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ช่างคือบ่กินข้าวบ่ช่าง
มันไกลเนาะ เบิ่งแล้ว บ่ถือสเปกข่อยว่าซั่น
มันเบิดล่ะ เบิดล่ะเติมมาใหม่แม่ บ่บ่ไปเติมมาใหม่โลด